สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาปลูกมะละหวานนะคะ หรือว่าฝักแม้วนะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่เขารู้จักกันก็คือซาโยเต้นะคะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ เอ่อ ต้น ต้นนี้เนี่ยจะ ลูกนี้เนี่ยจะเป็นลูก เอ่อ ลูกของมะละหวานหรือว่าฝักแม้วนะคะ แล้วก็เวลาที่ เขาเรียกว่า ชื่อที่แพร่หลาย เขาเรียกว่าเมนูที่แพร่หลายที่สุดของ ของผักตัวนี้ก็คือเมนูยอดมะละหวานผัดน้ำมันหอยนะคะ ตามโรงแรมภัตตาคารหรือว่าร้านอาหาร ถ้าเกิดว่า เอ่อ มีเมนูนี้ก็คือยอดของต้นนี้นะคะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นส่วนของผลของเขานะคะ ผลของเขาเนี่ย จะห้อยลงมาเหมือนกับเสาวรสค่ะ เอ่อ เถาของเขา เขาเรียกว่าต้นเถาของเขาก็เหมือนคล้ายๆกับ คือลักษณะการเลื้อยก็เหมือนเสาวรสเลยนะคะ เพียงแต่ว่า อืม ใบของเขาจะใหญ่กว่าแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ลูกของเขาก็ห้อยมาเหมือนกัน เพียงแต่ว่าลูกของเขาจะใหญ่แล้วก็หนักกว่าแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะขยายพันธุ์เขาเนี่ย เราก็สามารถขยายพันธุ์โดยการเอาผลแก่นะคะ ไปปลูก ก็คือเวลาที่ผลแก่เขา เดี๋ยวนะ อ่ะ ผลแก่แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ ลูกนี้อาจจะนานไปหน่อยนะคะ ทำให้ผิวเขาไม่สวย แต่ว่าไม่มีปัญหาในการเอาไปขยายพันธุ์นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่แบบมีตัวเลือกที่ดีกว่าก็เลือกลูก เลือก เลือกลูกที่สวยๆเพื่อความสบายใจนะคะ แต่ว่าลูกนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ลูกแก่ๆก็จะเป็นแบบนี้ผิวของเปลือกของเขาจะแข็งๆนะคะ สามารถกินได้นะ ลูกอ่อนลูกแก่สามารถทำ ทำเมนูอาหารได้นะ เพื่อนๆสามารถเซิร์ช เซิร์ช เอ่อ เมนูมะละหวานหรือว่า เอ่อ ฝักแม้วได้เนาะ มีอยู่ แล้วก็มุมเกษตรก็จะหาโอกาสทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกเนาะ สำหรับมะละหวานเนี่ยเป็นอะไรที่น่าปลูกนะคะ น่าปลูกมาก เพราะว่ายอดก็กินได้ผลก็กินได้นะคะ อ่ะ ลูกแก่ของเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนของก้นของเขาที่ติดกับ เอ่อ ติดกับ ต้นของเขานะคะ ส่วนปลายตรงนี้จะเป็นส่วนของปลาย ปลายผลของเขานะคะ แล้วก็ต้นของเขาจะงอกออกมาจากตรงนี้นะคะ แบบนี้เนาะ พอเขางอกออกมาเขาก็จะปลีออกมาแบบนี้นะคะ เถาของเขาต้นของเขาจะเกิดจาก จาก เกิด เกิด เกิดชี้ขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนของรากของเขานะคะ จะออกมาจากตรงนี้ แล้วก็เขาก็จะชอนไชลงสู่ดินนะคะ ทีนี้อ่ะให้ดูต้นอ่อนนิดนึง แบบนี้นะคะ เห็นไหม แบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะปลูกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะเอาลูกที่ยังไม่ยังไม่ต้นอ่อนยังไม่ออกเอาไปปลูกก็ได้นะคะ ก็คือเวลาที่เราปลูกเนี่ยเราก็ขุดหลุมแล้วก็วางเขาไว้แบบนี้เลย วางขวางแบบนี้ วางนอนแบบนี้นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะวางตั้งแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าอย่าวางทิ่มแบบนี้นะคะ ถ้าวางทิ่มเนี่ยโอกาสที่เขาจะเกิดมีไหมก็มี แต่ว่าเขาจะเกิดยากแล้วนะคะ แล้วก็โอกาสที่เขาจะจะเน่าก็เยอะกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราวางหงายแบบนี้ก็ได้นะ วางวางหงายแบบนี้ก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าวางหงายแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องขุดหลุมลึกหน่อยนะคะ ทีนี้วิธีที่ดีที่สุดก็คือเราควรที่จะวางเขาแบบนี้นะคะ วางนอนแบบนี้ แล้วเวลาเขาเกิดปุ๊บก็คือส่วนรากก็อยู่ชิดดิน แล้วก็ส่วนยอดก็แทงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่เพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเสี่ยงนะคะ ที่จะปลูกแบบนี้ก็คือเราก็รอให้เขางอกก่อนนะคะ เขางอกเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วพอเวลาที่เราเอาไปวางก็คือเราจะได้รู้ว่า ส่วนของต้นของเขาเนี่ยชี้ไปทางไหน เราจะได้วางถูกทิศนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหม จะให้เขางอกแบบนี้หรือว่าจะให้เขาโตอีกหน่อยก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมุมเกษตรจะไปปลูกให้เพื่อนๆดูเนาะ อย่างต้นต้นมะละหวานเนี่ยเขาจะชอบที่ชื้นๆนะคะ ชื้นๆหน่อย แล้วก็ เขาเรียกว่าไม่แห้งจนเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าแห้งเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่รอดนะคะ ทีนี้มุมเกษตรแนะนำว่าเราก็ควรเลือกที่ชื้นๆแฉะๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าอากาศร้อนเกินไปเนี่ยเขาจะโตช้า หรือว่าบางทีก็คือเขาอาจจะ ไม่รอดนะคะ ทีนี้เราเลือกที่ชื้นๆนะคะ ชื้นๆหน่อยนะคะ โอ้ไส้เดือนดินดีมากเลยนะคะ มุมเกษตรก็พยายามที่จะไม่ตัดต้นไม้ใหญ่เนาะ เอ่อมะละหวานเนี่ยเป็นพืชที่อยู่ ปกติเขาจะอยู่ บนดอยนะคะ ที่ที่อากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็เวลาที่เราจะเอามาปลูกในเมืองหรือว่าพื้นที่ที่อากาศร้อนนะคะ แนะนำว่าเราควรที่จะ เราควรที่จะ ปลูกเขาไว้ในที่ร่มๆหน่อยนะคะ หรือว่าริมน้ำก็ได้ ริมน้ำก็ได้ หรือว่าที่ที่ร่มๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เขาในช่วงของ ที่เขายังเป็นต้นอ่อนอยู่เนี่ย เขาจะได้แบบ ไม่ร้อนเกินไปนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าแบบเขาร้อนเกินไปเนี่ย เขาจะโตช้าหรือว่าเขาอาจจะไม่รอดนะคะ มีความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะปลูกเขาในที่ที่ชื้นๆ แล้วก็ ใต้ร่มไม้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็ต้องให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย โตก่อนแล้วเราค่อยปล่อยเขาก็ได้นะคะ แต่สำคัญที่สุดคือน้ำนะคะ ยุงเยอะนะคะ ยุงเยอะมาก จะปลูกหลุมละต้นก็ได้นะ แต่ว่ามุมเกษตรเนี่ย มีหลายหัวอยู่นะคะ ก็จะปลูก หลุมละสองต้นแบบนี้นะคะ หัวนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเขาเป็นเชื้อรานะคะ ก็เราก็ไม่อยากเสี่ยงปลูกเลยนะคะ ถ้าเรามีไม่เยอะเราก็ปลูกไปเลย แต่ถ้าเรามีเยอะเราก็อย่าเสี่ยงปลูกเลยเนาะ แบบนี้นะคะ เวลาเพื่อนๆวางเนี่ย ให้วางแบบนี้นอนแบบนี้เลย แล้วก็ส่วนของรากเขาจะอยู่ชิดชิดกับดิน แล้วก็ส่วนของยอดเขาก็จะชี้ขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะปลูกหงายแบบนี้ก็ได้นะ ยิ่งยิ่งถ้าเป็นผลที่ ผลแบบนี้ที่เขายังไม่งอกนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปลูกได้เลยโดยการวางเขานอนแบบนี้นะคะ นอนแบบนี้นะคะ ก็โอเคเลยนะคะ แต่ว่าอย่า หรือว่าจะทิ่มทิ่มตูดลงแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าไปวางเขาหัวหัวทิ่มลงแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าทิ่มลงแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ส่วนของ ส่วนที่เขาจะงอกเนี่ยมันจะมุดลงดินนะคะ โอกาสที่เขาจะงอกก็น้อยเนาะ ทีนี้พอเรา ปลูกแบบนี้แล้วเราก็กลบนะคะ กลบดินนะคะ กลบให้มิดเลยนะ เหลือเฉพาะส่วนของ ยอดเขาโผล่ออกมานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราต้องคอยมารดน้ำเขานะคะ ต้องรดให้ชุ่มๆนะคะ เขาถึงจะโตดีเนาะ แล้วก็ทีนี้แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆที่ไม่มีร่มไม้หรือว่าไม่มีที่แบบ คือเราปลูกกลางแจ้งอ่ะ ควรที่จะเอาสแลนมาบังแดดให้น้องนะคะ ควรที่จะเอาสแลนมาบังแดดให้เขานะคะ เขาจะเติบโตได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ เขาจะโตไวกว่าเนาะ แล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งพอยอดของเขาเริ่ม เริ่มสูงเนี่ย เลื้อยประมาณ อ่า ว่าครึ่งเมตร หรือว่า คือให้ยอดเขาสูงประมาณ ครึ่งเมตร อ่ะ หรือว่า ห้าสิบ เซนนะคะ เราก็ทำการเด็ด เด็ดยอดของเขานะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกนะคะ ถ้าเราไม่เด็ดเนี่ย เอ่อ เขาจะแตก แตก แตกยอดช้านะคะ แต่ถ้าเราเด็ด เด็ดปุ๊บเนี่ย เขาก็จะแตกแขนง แตกยอดไวกว่านะคะ แล้วก็ทีนี้พอส่วนยอดเนี่ยเราเด็ดปุ๊บเราก็สามารถไปทำอาหารได้นะคะ แล้วก็บางทีถ้าแบบ เราไม่รอ คือ คือมะละหวานเนี่ยเราสามารถที่จะ เด็ดเขามาทำอาหารได้เลยตั้งแต่ยอดนะคะ พอ พอเราปลูกปุ๊บ พอเขาโตหน่อย เราก็สามารถเด็ดยอดเอาไปทำกับข้าวได้ หรือว่ารอ รอให้เขาแบบโตแล้วก็เขาให้ผล เราก็สามารถเอาผลของเขาไปทำกับข้าวได้นะคะ เป็นผักอีกตัวหนึ่งที่ควรจะมีไว้ติดบ้านนะคะ เป็นอะไรที่แบบ เอ่อมีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับมะละหวานตัวนี้แล้วก็เขาก็มีประโยชน์เยอะแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงนะคะยิ่งยิ่งถ้าเป็นเอ่อเวลาที่เราไปสั่งเมนูในร้านอาหารหรือว่าภัตตาคารเนี่ยก็จะค่อนข้างแพงเพราะว่าเป็นผักที่หากินค่อนข้างยากนะคะไม่ใช่ผักที่จะหากินได้ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะมีไว้ติดบ้านนะคะหรือว่าถ้าไปเจอที่ไหนก็ สามารถซื้อผลของเขามาขยายพันธุ์เองได้นะคะผลของเขาเนี่ยถ้าเราไม่มีผลแก่นะถ้าได้ผลอ่อนมาก็คือเราสามารถเอาเขามาวางไว้แบบ ถ้าไม่อ่อนจนเกินไปเนี่ยถ้าเราเอาเขามาพักไว้สักพักหนึ่งเขาก็แก่นะคะสามารถที่จะเอาไปปลูกได้เนาะแต่ถ้ามีเวลาที่เพื่อนๆจะไปเลือกเอ่อมะละหวานเนี่ยเวลาที่ต้องการเอามาปลูกนะคะเพื่อนๆก็ดูที่ผิวของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นมะละหวานที่แก่แล้วเนี่ยผิวของเขาก็จะแบบ ไม่ผิวของเขาก็จะขรุขระนิดนึงแล้วก็เอ่อจะไม่อ่อนนะคะเวลาที่เวลาที่เราแบบ สะกิดเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ไม่สามารถที่จะหาลูกแก่ๆได้ก็สามารถไปไปหาตามร้านนะคะเอาลูกที่แบบแก่ที่สุดมามาลองปลูกได้นะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับมะละหวานนะคะวิธีการดูแลก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันเพื่อนๆกันได้นะคะหรือว่าเพื่อนๆที่ต้องการรับรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมะละหวานนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกมุมเกษตรได้ถ้ามุมเกษตรมีโอกาสก็จะได้ทำคลิปเจาะลึกในจุดนั้นให้เพื่อนๆดูนะคะเอ่อเน้นย้ำว่ามะละหวานเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นพืชพันธุ์ที่มาจากเมืองหนาวนะคะแล้วก็ทีนี้เขาต้องการความชื้นสูงเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะปลูกเนี่ยแนะนำว่าควรที่จะปลูกใน คือพื้นที่ที่ร่มนิดนึงนะคะชื้นนิดนึงแล้วก็มีถ้าเกิดว่าปลูกกลางแจ้งก็ควรที่จะมีสแลนคลุมด้วยเนาะสำคัญที่สุดคือน้ำนะคะโอเคค่ะถ้าเพื่อนๆปลูกมะละหวานในพื้นที่จังหวัดอะไรก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะมุมเกษตรจะได้รู้ว่า จังหวัดไหนปลูกมะละหวานได้บ้างนะคะแล้วก็ผลเป็นยังไงสามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ อ่าเดี๋ยวปิดท้ายนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆไปดูต้นที่มุมเกษตรปลูกไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะว่าเป็นยังไงแล้วนะคะ อ่านี่นะคะจะเป็นต้นที่มุมเกษตรปลูกไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะอาทิตย์ที่แล้วหรือว่าสองอาทิตย์น่าจะไม่เกินสองอาทิตย์นะคะก็ตอนที่มุมเกษตรเอามาปลูกก็ยังต้นเล็กๆเหมือนต้นเมื่อกี้นะคะก็คือพอเราปลูกปุ๊บ เขาก็จะโตออกมาแบบนี้นะคะพอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ย ที่จริงเราสามารถที่จะเด็ดยอดของเขาได้แล้วนะคะเวลาที่เขาโตประมาณนี้เราก็สามารถที่จะเด็ดยอดของเขาได้เพื่อที่จะให้เขาแตกออกข้างๆเป็นกอนะคะจะได้แบบเยอะๆหน่อยนะคะ ทีนี้มุมเกษตรมีแค่ต้นเดียวก็เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ เด็ดทิ้งไปเลยนะคะเพื่อที่จะให้เขาแตกยอดตรงนี้แล้วก็แตกกอข้างล่างนี้เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเด็ดตรงนี้เลยก็ได้เนาะ มีมีอยู่ต้นเดียวเราก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องเก็บไปทำกับข้าวหรือว่าเพื่อนๆสามารถเอาไป ใส่รวมกับผักอื่นก็ได้นะพอเราเด็ดส่วนยอดของเขาทิ้งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีตรงนี้นะคะ ตรง โคนของเขาเนี่ยยอดยอดอ่อนพวกนี้ก็จะแตกนะคะกอของเขาก็จะใหญ่นะคะ อ่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งเราก็สามารถที่จะทำค้างให้เขานะคะ ทำค้างให้เขาเพื่อที่จะให้เขาเลื้อยขึ้นข้างบนนะคะอย่างอย่างที่มุมเกษตรบอกตอนต้นคลิปก็คือมะละหวานเนี่ยลักษณะต้นของเขาก็จะเหมือนเสาวรสนะคะเราสามารถทำค้างแบบนั้นได้เลยนะคะพอเขา เลื้อยแล้วพอเขาโตได้ที่เนี่ยเขาก็จะให้ผลนะคะเราก็สามารถเก็บได้ทั้งยอดแล้วก็ทั้งผลของเขาเลยนะคะ อ่ะอีกต้นหนึ่งต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือเขาโดนไก่จิกนะคะก็ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็จะแตกกอออกมาตรงนี้นะคะทีนี้ มุมเกษตรก็จะขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะ มาถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะ